เหมือนมันพลาดช่วงไป
แต่นอกเหนือจากไม่มีแฟนแล้ว
ค่ะ
อืม
เพื่อนที่คบแบบจริง ๆ จังๆ ก็ไม่มีด้วย
ไม่มีไม่คบไม่คบไม่คบมีแต่น้องแต่ก็ทุกอย่างเงี้ยโอเคบุ๋มอย่างเงี้ยก็ถือว่าไม่ได้เป็นเพื่อนถือว่าบุ๋มเนี่ยเป็นน้องหรืออย่างบางคนที่รู้จักกันบางคนเนี่ยก็เอ้ยวันนี้พี่จะไปวัดที่นี่ที่นี่มีธรรมทูตมาเรียน
อืม อืม
ไปไหมไปเจอพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราก็เห็นว่าเขาเป็นสายบุญนะเราถึงบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณกบภัสราก็อาจจะไปจริญญาก็อาจจะตามไปอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเสร็จจากงานวัดตรงนั้นเราก็ต่างคนต่างแยกย้ายไม่ได้ว่าไปช้อปปิ้งกินข้าวเมามอย
ค่ะ ค่ะ
ไม่
ไม่ใช่เป็น
อาจจะเป็นเพราะ
แต่ไม่มี
อย่างนั้น
ว่าพี่
ไม่มีเพื่อนแบบสนิทหนึ่งคนแบบ
เออที่ไปไว้ปรึกษา
เหมือนกับ นึกอะไรไม่ออกก็โทรหาเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มีตอนนี้นึกว่าทุกวันนี้พอนึกอะไรไม่ออกโทรหาพระโทรหาพระชีวิตอยู่
อ๋อเหรอ
<laughs> ชีวิตชีวิต
มันมันเป็นความเก๋ไก่มากนึกอะไรไม่ออกโทรหาพระ
no no you พระที่พูดเนี่ยหมายถึงว่าพระพี่ชายด้วยหนึ่ง
อ๋อพระพี่ชาย
อ๋อ
แล้วก็ชีวิตเนี่ยบอกตรงคุยแค่สองคนนะพระกับหมอดูจนคนขำมากแต่
หมอด
ถูกูต้องตัวเองรู้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราหาหมอโรคจิตอะยูเราคุยแล้วเรารู้สึกว่าเรามันไม่ไม่ต้องมี feedback แล้วไม่ต้องมีกระจรกระจายไปไกล
เหมือนเหมือนเล่าแล้วก็จบแค่นี้
อ๋อ
จบแค่นี้
ค่ะ
เออชอบเพราะว่าเออคุยแล้วไม่ต้องมี
สมมติ
feedback เออเข้าใจ
เออ
ไม่มี feedback
อ่ะ
ใช่
เวลามีอะไรก็หนักๆกุ้มๆก็โทรศัพท์ไปหาพระที่ตัวเอง
ก็คือพระพี่ชาย
พระพี่ชายด้วยหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์ไปหาพระอาจารย์ที่ตัวเองนับถือบางทีก็บางทีแบบพระอาจารย์พระอาจารย์ปูพระอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์บอกนี่มาบวชเลยไหมแก
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลักษณะแบบนั้น
เออนี่แหละพอพี่ปูเกริ่นว่ามาบวชเลยไหมหนูเลยอยากถามว่าอนาคตมีวางไหมว่า
มีแวบๆไหม
อืม
มันก็จะย้อนกลับไปในอันแรกที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีความตั้งใจที่อยากจะปฏิบัติธรรม
อืม
แต่ก็ไม่อยากอยู่รูอยู่รวมหมู่กับคนเยอะๆเข้าใจไหมตัว
อยากปลีกวิเวกไปเลยอย่างเงี้ยนะคะ
หมายถึงว่าไม่อยากอยู่นอนรวม
พี่พี่ต้องเลือก พี่ต้องเลือกวัดป่าอย่างเงี้ยเหรอ
ห้องน้ำ
อ๋อ
โนโนไม่ใช่หมายอย่างนั้นคือพี่กำลังจะพูดว่าเดี๋ยวนี้เพียงที่เห็นคนไปปฏิบัติธรรมที่วัดอ่ะก็โทรศัพท์คุยกับแฟนมีปัญหาต่างๆมาถุงก๊อบแก๊บ
อืมอืม
อ๋อ
ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราไปเจอแบบนี้มันก็จะไปเพิ่มจริตตัวเองเราเราก็เลยอยากคิดว่าจริงๆสิ่งที่ดีที่สุดก็คือที่บ้านนะตัว
ค่ะ
อยู่บ้านได้
ที่บ้านก็ได้
ก็ปฏิบัติที่บ้าน
อืม
ที่บ้านก็ได้หรือถ้าเกิดจะไปก็ไปอย่างที่ที่มันแบบไม่ใช่คนเยอะๆคือเรา
ก็ได้
ค่ะ
ก็จริงๆสรุปก็คือเราไม่ชอบคนเยอะ
ถ้าอย่างนั้นจริงๆแล้วเราเคยคิดไหมว่าแล้วจากเนี้ย เราจะเดินไปสู่อะไรอยู่นะตอนนี้ในเมื่อ
อืม
ทุกวันนี้เงินทองก็มี
อืม
แบบที่ไม่ได้ต้องลำบากลำบนอะไร
อืม
อืม
บ้านช่องทุกมันทุกอย่างจบแล้วทุกวันนี้เราเดินหน้าสู่อะไรอยู่
อืม ถามแบบนี้พี่ตอบตรงๆแบบไม่อายเลยนะว่าทุกวันนี้เวลาที่พี่เย็นพี่เข้านอนเนี่ยแล้วพี่หลับลงไปพร้อมกับผ้าห่มที่พี่ห่มแล้วพี่อุ่นๆตัวเนี่ยพี่จะพูดเสมอๆว่า หลับไปเลยนะหลับได้หลับไปเลย
คืออยากไปแบบไม่มีห่วงอะไรนิ่งๆสงบสงบ
ถ้าไปขอไปแบบนี้
ขอไปแบบนี้นะแบบหลับได้เลยนะเพราะว่าไม่มีอะไรแล้วอ่ะไม่มีไม่มีพ่อไม่มีแม่พี่ชายก็บวชแล้วแล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดจะไปขอไปแบบนี้นะขอหลับไปแบบนี้ได้ไหมขอขอไปแบบนี้ซึ่งโอเคเราอาจจะเลือกไม่ได้หรอกแต่มันเป็นสิ่งที่เราแบบจินตนาการว่าถ้าเกิดจะไม่ตื่นขึ้นมาเฮ้ยไปแบบนี้นะเพราะเราเคยมีช่วง
ค่ะ อืม อืม อืม
moment ที่เรารู้บางทีเราลุกขึ้นมาแล้วเราอายุเยอะแล้วไงบางทีเรามีแบบเซเซเหมือนกันนะเฟ้ยแบบว่าไปเพศอารมณ์แบบหน้ามืดๆอย่างเงี้ยแต่มีความรู้สึกว่าอ๋ออารมณ์จะตายไปอย่างนี้นี่เองแล้วบางทีเราได้นอนกับแอร์เย็นๆผ้าห่มนุ่มๆแล้วเราก็
อืม
ถ้าเกิดจะตายตายเลยนะ
อืม
ตายเลยนะอย่าให้ต้องไปทุกขเวทนาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นภาระให้ใคร
ค่ะ
ทุกวันนี้เวลาแบบนั่งอธิษฐานจิตหรือแบบเข้าวัดเจอ อธิษฐานอะไร
ก็ไม่ได้อธิษฐานอะไรพี่พี่ก็ไม่ได้นิ่งขนาดนั้นนะพี่ประเภทว่านั่งแล้วแบบได้นิ่งหรือว่าไปทางสายประเภทแบบโกนหัวบวชขนาดนั้นพี่ก็ยังไม่ได้
ค่ะ
feel ขนาดนั้นแต่พี่มีความรู้สึกว่า พี่ได้คือพี่ก็ไม่นิ่งพี่ก็ได้อาศัยการสวดมนต์แล้วก็การทำบุญเนี่ยเป็นส่วนใหญ่
อืม
ต้องบอกอย่างนี้จริตพี่ก็เลยเป็นอย่างนี้เวลาที่พี่ขอขอเหมือนกับคนทั่วๆไปตามหลักพระพุทธศาสนาเท่านั้นเอง
อืม
ที่ต้มยำอมรินทร์